สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์
Honda Civic RS ครับ คันนี้ล้านต้นนะครับล้านหนึ่งแสนกว่าบาทก็ตามที่สัญญาไว้ก่อนหน้านั้นเนี่ยเอาตัว Civic อี แอล Plus มาแล้ว วันนี้ก็เป็นคิวของตัว Civic RS เดิมเนี่ยต้องบอกว่า Civic เนี่ยมันมี ดี เอ็น เอ ความสปอร์ตอยู่ในตัวอยู่แล้ว ก็เป็นกลุ่มที่ผมมองว่าน่าจะตั้งแต่น้องๆนิสิตนักศึกษาครับ ยี่สิบ ต้นๆ ไปจนถึง สามสิบ กลางๆอ่ะคือวัยทำงานเริ่มจะมีครอบครัว Civic นี่เป็นรถที่อยู่ในใจหลายๆคน อย่างแรกเลยที่อยากให้ดูคือเรื่องของสมรรถนะ อยากให้ดูเรื่องของสมรรถนะเพราะอะไรว่าคันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ VTEC หนึ่งจุดห้า VTEC Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้า แต่แรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ตัว RS เนี่ยจะเน้นในเรื่องของความสปอร์ตที่ค่อนข้างชัดเจนครับ จะเห็นว่ามีการตกแต่งด้านหน้ากระจังหน้าลิ้นกันชนด้านหน้าอะไรต่างๆ รวมถึงกระจกมองข้างมือจับประตู รวมถึงเสาอากาศด้วย ทุกอย่างจะเน้นโทนสีดำเป็นหลัก แล้วก็มีตัวสปอยเลอร์เล็กๆ ตูดเป็ดนะข้างหลังสีดำให้มาด้วย ข้างในก็มีโหมดการขับขี่มีทั้งโหมดสปอร์ตนะฮะเนี่ยพอผมกดโหมดสปอร์ตมันจะหน่วงๆรอไว้หน่อย เครื่องกับเกียร์พร้อมทำงาน มีโหมดสปอร์ต มีโหมด normal แล้วก็มีโหมด Econ ผมไว้ที่ normal ก่อนละกัน มี paddle shift มาให้นะครับ เพราะว่าโหมดการขับขี่มีให้เลือกอยู่แล้วตรงนี้ เพราะนั้นเนี่ยตรงคันเกียร์นี่จะไม่มีแบบ Steptronic Tiptronic จะไม่มีแล้วนะครับ เบรกมือไฟฟ้ามีระบบ auto brake hold พวงมาลัย multifunction มีระบบความปลอดภัย Honda Sensing นะครับพวกความเร็วล็อกความเร็วอัตโนมัติแปรผันตามคันข้างหน้า ช่วยช่วยเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกฉุกเฉิน กล้องมองด้านข้างด้านซ้าย อันนี้ก็มีใส่มาให้ด้วย ตัวของระบบความบันเทิง หน้าจอตรงกลางนี่ก็สามารถเลือกใช้งานได้เลย เป็นระบบสัมผัสนะฮะก็เชื่อมต่อการใช้งานต่างๆได้ตามปกตินะครับ มี wireless charging มาให้ ต้องการที่จะชาร์จโทรศัพท์มือถือก็สามารถทำได้ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ มาให้สองช่องก็ Paddle Shift เนี่ย ผมลองใช้ดูแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเห็นตรงนี้ Paddle Shift เนี่ยใช้งานดีนะครับ ขนาดกระทัดรัดเหมาะมือกำลังดีเลยทีเดียว การเตือนการทำงานอะไรต่างๆที่หน้าปัดเนี่ยต้องถือว่ามองเห็นได้ชัดเจนครับนะฮะถือว่ามองเห็นได้ชัดเจนเลย ไฟที่สัญลักษณ์ที่ขึ้นเตือนตัวหนังสือที่ขึ้นโหมดการทำงานต่างๆที่ขึ้นเนี่ย ถือว่า มองสบายตาไม่ต้องเพ่งนะครับหรือว่าไม่แน่ใจอันนี้เห็นชัดๆมาเลยแล้วก็ เอ่อเบาะเก้าอี้ปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยปรับได้ นะฮะขึ้นลงดึงเข้าออกสามารถปรับได้เช่นเดียวกัน ข้างในก็ตกแต่งให้มันเป็นอารมณ์สปอร์ตหน่อยก็มีวัสดุที่เป็นเบาะหนังรวมกับตัวผ้ากำมะหยี่สีแดงตัวนี้นะครับถือว่าเป็นรถที่ได้อารมณ์ความสปอร์ตอย่างแท้จริงนะครับพื้นฐานของความสปอร์ตเนี่ย ถ้าวัดความแตกต่างก็คือว่าถ้าเป็นตัว อี แอล Plus อ่ะก็เป็น Civic ที่สปอร์ตแต่ยังไม่ไม่ไม่ชัดไม่จัดมากแต่มี ดี เอ็น เอ ของความเป็น Civic แต่ถ้าคุณอยากได้ความสปอร์ตชัดๆเลยเนี่ยก็ต้องมาที่รุ่น RS นี่แหละครับ Honda Civic นะครับ คันนี้ก็เป็นตัว RS ถามว่าชอบอะไรก่อน คือชอบในภาพรวมของเขา แพ็กเกจที่ให้มาเนี่ย ล้อแม็กสีดำ ตกแต่งในสไตล์สปอร์ต อารมณ์ดุดัน กระจกมองข้างมือจับสีดำ เสาอากาศ มีครีบสปอยเลอร์ข้างหลังสีดำ คือแบบนี้ครบถ้วน อย่างที่สองครับ อารมณ์สปอร์ตของ Honda คือถ้าบอกว่า Honda มีความสปอร์ตในทุกๆรุ่น ผมว่า Civic จะมีมากกว่ารุ่นอื่น เพราะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างชัดเจน กำลังของเครื่อง การตอบสนองของเกียร์ การทำงานของพวงมาลัย การทำงานของช่วงล่าง จะค่อนข้างชัดเจนว่าสำหรับคนที่ต้องการอารมณ์สปอร์ตจริงๆ ในตัวโดยเฉพาะยิ่งในตัวรุ่น RS นะครับ ในตัวรุ่นย่อยอื่นๆ ก็อาจจะลดหลั่นกันลงไป อย่างที่สามคือระบบความปลอดภัยฟังก์ชันการใช้งาน เรียกว่า Honda เนี่ยใส่เข้ามาได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ Honda Sensing เอ่อระบบเรื่องของอำนวยความสะดวกสบายในเรื่องของความบันเทิงหน้าจอต่างๆ อะไรพวกนี้ใส่เข้ามาให้ค่อนข้างที่จะลงตัว ราคาล้านต้นล้านหนึ่งแสนกว่าบาทเนี่ยก็ถือว่าเป็นราคาที่อยู่ในจุดที่ Civic เขาเป็น เพราะฉะนั้นคนที่ชอบในสไตล์แบบนี้ ผมเดาเองนะ โดยเฉพาะยิ่งบรรดานักศึกษาหรือคนเพิ่งเริ่มวัยทำงานเนี่ยนี่น่าจะเป็นรถที่หลายๆ คนถูกใจ ถามว่ากำลังมีซื้อมากกว่านั้นได้ไหมได้ แต่ในเมื่อชอบความเป็น Honda ในสไตล์สปอร์ตแบบนี้เราก็มักจะเห็น Civic เนี่ยถูกนำไปแต่งค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอะไรพอซื้อไปปุ๊บเนี่ยมันมี budget อยู่ในกระเป๋าเพิ่ม สองแสนเอาไปแต่ง body part ก่อน อยากได้สมรรถนะเอา สองแสนนี้ไปเพิ่มสมรรถนะก่อนนั้นเบ็ดเสร็จจบอยู่ในสมมุติว่าในงบประมาณเอาว่าอีก ห้าแสน บาท มันไปทำอะไรได้อีกหลากหลาย นั่นทำให้ Honda Civic เนี่ยเป็นรถที่ได้รับความนิยม แต่ว่าโดยพื้นฐานตัวเขาที่ให้มาแบบนี้ ผมว่าก็เป็นที่น่าพอใจแล้วครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ